เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ วันก่อนมีกาชาสังเวียนผ่านไปหยกๆเนาะ วันนี้ผมก็เลยเอาอุราฮาระเขียวสังเวียน มารีวิวกันให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปดูค่า status คร่าวๆกันก่อนดีกว่า อุราฮาระสังเวียนตัวนี้นะฮะเป็นอ่าตัวตีไกลสาย เอส พี เอส พี โคตรสูงฮะ ตั้ง แปดร้อยสี่สิบสาม นะถือว่าสูงมากๆ มีเลือดเยอะเลือดเยอะมาก แล้วก็เป็นผู้สังหารไร้สังกัด ตัวสังเวียนฮะ ตัวนี้เป็นตัวลงสังเวียนสำหรับ killer ไร้สังกัด เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะ แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือไร้สังกัด อ่า ไร้สังกัดในสังเวียนอ่ะ ค่อนข้างน้อยนะ ปกติจะเป็นอารันคาแล้วก็ยมทูตนะ เท่าที่สังเกตดู ulti รู้สึกจะติดสถานะแผลฉกรรจ์ฮะ สร้าง damage และติดแผลฉกรรจ์ ลิงลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ สังเวียน อ่า เลเวลหนึ่งฮะ เพิ่มค่า status ทั้งหมดบวกสิบ เลเวลสอง ได้รับ item เสริมพลังเมื่อเริ่มบวกสอง อ่า สาม สี่ ห้า หก เลเวลหก ฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่ง และเลเวลสิบครับจำนวนครั้งการใช้ท่าไม้ตายบวกหนึ่ง ใช้ท่าไม้ตายได้มากขึ้นนะ โหด ถือว่าโหด ไปดู อ่า ability ทั่วไปฮะ skill passive ครับ อ่า ทุก ทุกการโจมตีเป็นสถานะแผลฉกรรจ์หมดนะฮะ skill passive ลดเวลาสถานะเหน็บชาหรือว่าไฟฟ้าช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำให้ติดแผลฉกรรจ์ทุกๆห้าวินาที โดยที่ศัตรูจะติดเองนะฮะ ไม่ต้องไปทำลายเขาเขาก็ติดนะ มีโอกาสนะ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง อ่า เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตถือว่าดีมาก มีประโยชน์มากในสังเวียนฮะ เพราะว่า map มันกว้างมาก ฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่ง เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาที อาจจะดูน้อยไปหน่อยแต่ว่าเขามี skill passive คือ อ่า มีโอกาสติดสถานะแผลฉกรรจ์ทุกๆห้าวินาทีนะ มีโอกาสติดเอง อ่า เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาที โอเค เพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อศัตรูติดสถานะแผลฉกรรจ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แรงขึ้นมานิดนึงนะ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน super armor ค่อนข้างดีฮะ ตัวนี้แจ๋วมาก แจ๋วมากในสังเวียน อืม แต่ไม่มีเกราะนะ แต่ไม่ต้องมีเกราะก็ได้เพราะว่ามัน มันค่อนข้างเจ๋งนะ มันออกไปทางแรง การสถานะ แล้วก็มีสถานะใส่เขานะ อ่ะเดี๋ยว ลองไปดูท่าของเขาคร่าวๆครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะฮะ วิ่งก็ปกตินะ แต่ว่าเห็นไหมการพุ่งจะกว้างเขาเรียกว่าอะไรกระพริบตา ในเกมเรียกว่าหลบฉุกเฉิน ท่าหนึ่งฮะ ต่อไปท่าสอง ครับเป็นเหมือนพายุนะท่าหนึ่งก็คือพุ่งพุ่งไปข้างหน้า ปล่อยพลังพุ่งไปข้างหน้าท่าสองก็ปล่อยพลังพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกัน ครับท่าสามกว้างมากครับท่าสามกว้างมากๆอืม มันลดคุณดาวช้า อ่ะเดี๋ยวผมรอก่อน <coughs> ใส่ท่าสามให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ปั๊บนะฮะกว้างมากครับเต็มหน้าจอเลย อันติ อันติรู้สึกจะเป็นตอนที่สู้กับ สู้กับยามี่หรือเปล่า น่าจะใช่ ไม่ใช่เอเซนแน่นอน เพราะว่าเขาใช้อ่าร่างกายเทียมประมาณสองครั้งนะตอนที่สู้กับยามี่แล้วก็ไอเซน ปั๊บเข้าให้ จัดไปอันติอีกรอบหนึ่ง โอเคสวยหรู อืม จากที่ลองเล่นในสังเวียนดูก็รู้สึกว่าไอ้สัส สะดุด โทรศัพท์ผมมันแค่แรมสี่ไงมันไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่หรอก อ่าโน้ตบุ๊กก็มีนะแต่ว่าตอนนี้น้องสาวเอาไปมหาลัยอยู่นะฮะ ช่วยๆกันไปก่อน เดินเกมแบบกระดึบกระดึบมากครับตอนนี้ เล่นแบบเฉยๆนี่แหละดูซิจะชนะไหม อุ้ยใครเอาฮานาทาโร่มาลงเลยเนาะ แสดงว่าเปิดได้วันนี้แล้วก็ลงวันนี้เลยนะเนี่ยไอเซน อือหือโอ้โหแต่ว่าแรงจริงฮะ สำหรับคิสเกะตัวนี้นะ เจอใครก็ไม่หวั่นฮะเจอใครก็ไม่หวั่น แล้วก็ skill กว้างค่อนข้างไกลเลย อืม ปั๊บก็ให้ อืม อืม ใครเอายูฮาบัตมาลงสังเวียนเนี่ย มันเป็นตัว พี วี พี ลงสังเวียนก็สวยดีพี่ท่าน ชนะฮะ ลงตาแรกครั้งแรกด้วยนะ ของ ของอุราฮาระตัวนี้ นี่ฮะ การตีปกติ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะเปิดกาชาอุราฮาระนะ ก็เอาคลิปนี้ไปลองดูฮะว่า จะเปิดดีไหมมันน่าเปิดไหมนะ จริงๆมันเก่งนะในสังเวียนอะถ้าเปิดก็ไม่มีอะไรแย่นะฮะ <laughs> ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ